อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ หมอกเต็มเลยครับ เต็มจนมองไม่เห็นภูเขาอะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างกัน ข้างล่างมันจะมี ของมั้ง โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันเลยดีกว่า เราถึงแล้วอุทยานวัดเขานาใน เอาละ ความแก่เข้าครอบงำแล้ว ทางขึ้นทางนี้ครับผม เราขึ้นมาถึงแล้ว เจดีย์วัดเขานาใน เห็นตรงนู้น ตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้น แล้วสูงสุดคือนู่น เราคงไปไม่ถึงนะครับ เพราะเราไม่รู้จุดทางขึ้นเลย สูงมากครับ เป็นจุดน่าเที่ยวอีกหนึ่งจุดนะ ข้างบนจะมีบ่อบัว อีกหนึ่งบ่อนะ มีปลาด้วย มีบ่อบัว วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ ไม่เย็น ใช้หินศิลาแลง อิฐศิลาแลง ดีครับ ข้างในเป็น อะไรนะ อะไรธาตุนะ ผมปลูกบอกไม่ถูก <laughs> ใครรู้ก็ช่วยตอบใต้คอมเมนต์ด้วยครับ เรามาถึงแล้ว บ้านน้ำลาดมันจะเป็นบ่อน้ำใสๆมีปูด้วยมีปูยักษ์ ปูมีหลังคาคือยังไง ได้จุด จำหน่ายบัตร เราอาจจะต้องจำหน่ายบัตร ดีครับ เอาแบบธรรมดาครับ2 คน มาแล้ว ค่อยๆเดินเข้ามาคนเยอะนะ ได้ยินเสียงคนเยอะมาก ทางดีๆเราไม่เดินเราเดินทางเล็กๆมา โอ้คนเยอะดี ใส เราเลี้ยวหัก เราขึ้นมาชั้น เอาตรงนี้ก่อนนะ ครับ มาถึงแล้ว เขาสกบูติกแคมป์ ห้องพักเราจะอยู่ข้างล่างนู่น แต่เรายัง ไม่ไป เรารอเช็คอินกัน มีจุดนั่งเล่น อันนี้โซนล็อบบี้ มีสระว่ายน้ำนะครับ แนน เรามาถึงแล้ว Khaosok Boutique Camps นี่เลยที่พักของเรา แต่นั่นคุณผู้หญิงเขากำลังถ่ายรูปเราเพิ่งมาถึงนะก็จัดแจง วางของบ้างอะไรบ้าง และ จุดนั่งชิล ตะเกียง แอบชาร์จไว้ก่อนผมเจอในห้องคืนนี้อาจจะ น่าจะได้สนุกกับมัน โอเคเรามาดูข้างในห้องกัน ในห้องก็จะเป็น ซิปทางเข้าเนี่ยเป็นซิปเลยนะ เป็นตรงเต็นท์ เข้ามาเราจะเจอ เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวยุงเข้า สวัสดี นี่เลยสวัสดี กินในห้องคลีนนะคลีนเลยแหละ มีไฟแสงสว่าง มินิบาร์มีอะไรบ้าง โอเคแล้วมีชาอะไรคืนนี้มีชากาแฟ โอวัลติน นี่เลยจุดแต่งหน้าคุณผู้หญิง ผมว่ามันน่ารักดีนะผมชอบ น่ารักดีน่ารักดี มีดอกไม้มีอะไรกลิ่นเขา clean ใบเตยอ่ะเขาวางใบเตยอยู่แต่เลย clean ใบเตยกลิ่นเขา clean จริงๆในห้องนี้ เป็นเต็นท์มีแอร์นะครับ เอาละเราไปดูในห้องน้ำดีกว่า เห็นนะแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตสองมือนะ ไม่รู้โกโปรจะเห็นเปล่ามีอะไรบ้างเรามีน้ำอุ่นคืนนี้ ไป ฝักบัวดีโย อ่างล้างมือ ก็จะมีพวกแชมพูนู่นนี่นั่น แล้วก็สบู่แบบก้อน ห้องน้ำที่เป็นชักโครก โอเคนะ มีตู้เย็นในห้องด้วย เช้ามาคุณตื่นมา คุณจะได้เห็นสิ่งนี้ นี่ คือสิ่งนี้ วิว ที่สุดเลย โอเคคืนนี้เราพักที่นี่แหละ ไป เจอกัน โอเคเรามีอะไรบ้างวันนี้ มื้อเช้าเรามีโจ๊ก เรียกไม่ได้ดี เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เดี๋ยวผมจะลองชิม มีเบคอนอยู่ข้างในด้วยนะ แล้วก็ผลไม้ ชา น้ำส้ม อาหารเช้าครับอะไรอะทาก ไม่ใช่ทากดูดเลือดทากธรรมดา